ครับสวัสดีครับวันนี้เราจะพามาปลูกโกโก้นะครับ การปลูกโกโก้นี่ สวนศิลป์ของเรานี่ไม่มีรูปแบบอะไรมากมายนะครับ อันดับแรกเราก็ขุดหลุมกันก่อนนะครับ หลุมนะครับสามสิบคูณสามสิบนะครับ นี่ ดูความแข็งของดินครับ นี่ <laughs> กระเด็นกระดอนเลยครับพี่น้อง นี่ดูความแข็งของดิน ขุดไปเลยครับ ให้ได้ประมาณสามสิบคูณสามสิบเซนนะครับ ดินแข็งมากพี่น้อง นี่ครับ ก็จะประมาณนี้ เสร็จแล้วเราก็ลอง ก้นหลุมด้วยปุ๋ยคอกนะครับ ประมาณหนึ่งถึงสองกำมือ นี่หนึ่งถึงสองกำมือแล้วก็คลุกเคล้าให้เข้ากัน คลุกเคล้าให้เข้ากันแบบนี้นะครับ ดินที่เราขุดขึ้นมานี่คลุกเคล้าให้เข้ากัน ก็จะได้หลุมประมาณนี้ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเนื่องจากดินของเราแห้งแล้งมากเนี่ยพี่น้อง แห้งแล้งมากเราก็จะ เอาน้ำมา หมักไว้นะครับ ให้เขาซึมลงไปใต้ดินก่อนที่จะปลูกนะครับ นี่เดี๋ยวเราเอาน้ำมาหมักไว้นะครับ นี่ เทลงไปอย่างนี้เลยครับให้มันเต็ม นี่หมักไว้แบบนี้ ครับพอน้ำในหลุมมันมาดแล้วนะครับเราก็ มาปลูกกันนะครับ ปลูกก็ระวังนะครับอย่าให้ ดินแตกนะครับ แล้วเราก็มาสำรวจดูด้วยว่า มีรากแก้วโผล่ออกมาไหม บางต้นนะครับรากแก้วจะทะลุโผล่ออกมาอันนี้เราจะต้อง ใช้กรรไกรตัดรากแก้วออกก่อนนะครับ แต่ต้นนี้ไม่มีนะครับเราก็ปลูกเลยเนี่ย แค่นี้ครับ ปลูกลงไปแบบนี้ แล้วก็กลบเนี่ยครับเปียกๆอย่างนี้นะครับ นี่ เทน้ำสักหน่อยก็ได้ครับไม่เป็นไรนี่ แล้วเราก็ใช้ฟางนะครับ คลุมไว้เลย ฟางคลุมไว้หนาๆเลยครับ เพราะว่าจะทำให้ดินชุ่มชื้นนะครับ หน้าแล้งอย่างนี้ดินแห้งไวครับ นี่ ปกติก็จะปลูกหน้าฝนนะครับพอดีมานะครับ เราได้ต้นพันธุ์มาเราก็ปลูกเลยนะครับ ช่วงนี้ก็เป็นเดือน มกราคมนะครับวันนี้ก็วันที่สี่มกราคมพศสองพันห้าร้อยหกสิบห้า เนี่ยครับเสร็จแล้วก็รดน้ำนะครับ นี่ รดน้ำไว้ ให้เขาชุ่มนะครับ นี่ ครับก็เป็นอันจบหลังจากรดน้ำเสร็จนะครับ เราก็หาหลักนะครับ หาหลักไม้ไผ่หรือไม้อะไรก็ได้ครับ มาเสียบลงไปนะครับ นี่ครับเดี๋ยวจะทำให้ดูนะครับเพื่อป้องกัน ต้นล้มนะครับ ครับหลังจากเรา รดน้ำเสร็จเราก็หาหลักนะครับเนี่ยหาไม้ทำหลักแบบนี้ เสียบลงไปเลยนะครับข้างๆต้น นะครับแล้วก็ใช้เชือกฟางมัดไว้ เพื่อป้องกันไม่ให้ต้นล้มนะครับเวลาลมพัดนะครับ อันนี้มัดไว้ลุ่มหลวมนะครับ แค่นี้ก็เป็นอันเสร็จเรียบร้อยแล้วก็รดน้ำทุกวันนะครับ ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวจะพาไปชมต้นที่ปลูกเสร็จนะครับนี่ นี่ นี่ครับเราปลูกเสร็จเรียบร้อยนะครับ ที่นี่นะครับโคกหนองนาสวนศิลป์นะครับบ้านหนองลุมพุก ตำบลเวียงชัยอำเภอพยัคฆภูมิพิสัยจังหวัดมหาสารคามนะครับ วันนี้เราก็มาปลูกโกโก้กันก็ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยนะครับ หน้าแล้งก็ต้องมีระบบน้ำนะครับ ของเราก็มีระบบน้ำต่อท่อออกมานี่ต่อท่อมา ดูดน้ำจากบ่อนะครับ นี่ครับ นี่ครับ โกโก้ ครับโอเคครับพี่น้องสำหรับการปลูกโกโก้สวนศิลป์ของเราก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ก็ลองทำดูนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสวัสดีครับ